กลิ่นเลเวลสูงมากดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้ววันนี้นะคะคุณแม่มารีวิวอาหารสุนัขนะคะตัวใหม่ยี่ห้อmonchouนะคะซึ่งยี่ห้อนี้นะคะ แอบจะบอกว่ายังไงมั้ยแอบแพงนิดนึงนะคะเพราะปริมาณแค่70 กรัมเท่านั้นนะคะแต่ราคาอยู่ที่20 บาทแต่ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นนะถ้าซื้อ1โหลนะคะจะตกอันละ15 บาทเท่านั้นนะคะทีนี้นะคะเรามาดูสรรพคุณของmonchouกันนะคะว่ามองชูมีส่วนประกอบอะไรมั่งที่สำคัญ
ค่ะเรามาดูส่วนผสมของmonchouกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณแม่เลือกไก่หน้าเนื้อเป็ดในน้ำกิวีกันค่ะเรามาดูส่วนผสมหลักๆที่เขาใส่กันก่อนค่ะเขาบอกว่ามีส่วนประกอบด้วยเนื้อไก่เนื้อเป็ดนะคะและแป้งมันสำปะหลังแปรรูปนะคะและสารเพิ่มความหนืดก็คือกัวกรัมนั่นเองค่ะซึ่งกัวกรัมเนี่ยนิยมนะคะใช้ในพวกวุ้นต่างๆนะคะรวมถึงการเซตมูสต่างๆนะคะแล้วก็สารปรุงแต่งกลิ่นรสนะคะสังกะสีน้ำมันปลาทูน่าค่ะน้ำมันคลีนส์นะคะวิตามิน E นะคะเป็นต้นนะคะที่เขาใส่ลงไปนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าที่เขาเคลมไว้นะคะก็คืออะไรมั่งนะคะน้ำมันคลีนหรือน้ำมันปลาทูน่านะคะช่วยในการบำรุงสมองและระบบประสาทนะคะรวมถึงบำรุงขนนะคะและทำให้ผิวหนังมีสุขภาพดีนั่นเองค่ะนะคะวิตามิน E นะคะลดการสูญเสียความยืดหยุ่นของผิวหนังนะคะบำรุงขนเสริมสร้างกล้ามเนื้อมีสุขภาพแข็งแรงค่ะโปรไบโอติกนะคะช่วยระบบการย่อยอาหารนะคะทำให้ทำงานได้ดีนะคะโดยเฉพาะหมาสูงอายุอย่างพี่แสบเนี่ยเราต้องกินอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงเหมือนกันนะคะน้องหมาก็เหมือนคนนั่นเองค่ะ สุดท้ายเลยนะคะก็คือสุดท้ายเลยนะคะสังกะสีค่ะซึ่งสังกะสีนะคะเป็นสารสำคัญช่วยในการบำรุงผิวหนังนะคะให้แข็งแรงช่วยซ่อมแซมระบบที่สึกหรอนะคะช่วยในการเจริญเติบโตและ ยับยั้งนะคะอาการท้องเสียแบบเฉียบพลันในสุนัขนั่นเอง
เป็นไงคะคุณแม่ก็เลยหยิบมาให้พี่แสบนั่นเองค่ะจริงๆแล้วพี่แสบกินหลายยี่ห้อมากนะแต่แบบเอ้ยแอบอยากได้นะคะสุขภาพผิวสุขภาพกายรวมถึงโปรไบโอติกนะคะให้มีเยอะๆนะคะเพราะว่าพี่แสบมีปัญหาเรื่องท้องผูกกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยค่ะฉีกซองกันเลยว่ามองชูจะโอเคสำหรับพี่แสบขนาดไหนค่ะลักษณะซองจะฉีกง่ายนะคะกินแค่พอมื้อนะคะเนี่ย หมดมื้อเนี่ยแค่นี้แหละพี่แสบกินหมดแล้วแค่นี้อ้าวนี่คุณแม่แอบให้เห็นนะคะมีเนื้อไก่จริงๆและก็เนื้อเป็ดจริงๆนะคะฉีกเป็นเส้นๆนะคะลักษณะของเขานี่ไงไก่จริงๆนะคะก็เหมือนไข่ไก่ต้มเรานี่แหละนะ เอาละค่ะเอาละก็คือพูดง่ายๆไม่มีส่วนผสมของแป้ง ในความคิดแม่นะไม่มีส่วนผสมของแป้งอยู่เลยนะคะเดี๋ยวมันแพงเราต้องเอาออกให้หมด ไม่หมด หมดหรอ ต้องให้พ่อช่วยนะคะก็จะเป็นลักษณะของเส้นๆเลยนะเดี๋ยวแม่หาเนื้อเป็ดก่อนเนื้อเป็ดอยู่ไหนอะพ่อ ในภาพ
ว่ายน้ำไปแล้ว
ไม่ใช่มันมีนะ เหมือนว่าอันนี้เนื้อไก่แน่ๆในความคิดแม่แป๊บนึงนะ นี่ไง นี่ลักษณะนะคะก็ตรงปกอยู่นะ ตรงปกอยู่นะคะเห็นยังนะคะอันนั้นก็คือเนื้อเป็ดอันที่สีแดงๆนะ เดี๋ยว เราไปเสิร์ฟพี่แสบกันว่าพี่แสบชอบขนาดกลิ่นเลเวลสูงมากพี่แสบนะคะตามเลยนะเดี๋ยวเราดูพี่แสบกินกันนะแต่กินแน่ๆแล้วนะคะก็ลักษณะนะคะเป็นเนื้อไก่แล้วก็เนื้อเป็ดจริงๆนะเนื้อเป็ดแอบมีนิดเดียวนะคะก็คือคล้ายๆเอาเนื้อนะคะเนื้อไก่และเนื้อเป็ดเนี่ยไปต้มนะคะแล้วก็ฉีกนะคะแล้วใช้น้ำมันนะคะช่วยนะคะซึ่งในนี้เขาจะใช้น้ำมันคลีนกับน้ำมันปลาทูน่านะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องโอเมก้า 3 เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่และพี่แสบขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวนะคะอาหารสุนัขตัวใหม่นะคะmonchouค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ